ทำไมชีวิตของคนเราต้องเจอกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ความทุกข์จะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน เราทุกข์เพราะปากท้อง เพราะสิ่งของที่อยากได้ เพราะความรัก เพราะการพลัดพราก และทุกข์เพราะความตาย ถ้าชีวิตต้องเหนื่อยที่จะอดทนขนาดนี้ ก็อยากที่จะจบลง หรือชีวิตของเราจะมีแต่ความมืดมน มีแต่ความทุกข์ตลอดไป
โลกนี้เต็มไปด้วยกองทุกข์พระพุทธเจ้าภาษาวกท่านมองเห็นแล้วว่าการเป็นอยู่เต็มไปด้วยทุกข์ท่านจะว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ต้องเจออย่างนี้ เพราะนั้นท่านจึงชำระใจของท่านให้บริสุทธิ์ให้เพียงพอให้พอเพียง ให้ยอมรับว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายท่านจึงคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นถอนตัว ชำระจิตชำระใจให้บริสุทธิ์ ในเมื่อจิตใจบริสุทธิ์แล้วท่านก็จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิด เป็นอนันตกาล เมื่อเราอยู่กับครูบาอาจารย์เราก็รู้จักปฏิปทาเห็นว่าครูบาอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยเหมือนกับเพชรน้ำหนึ่งอย่างที่องค์หลวงตาเคยพูดเคยกล่าวแต่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ท่านสอนไว้อย่างไงท่านแนะนำไว้อย่างไงแนวปฏิปทาของท่านเป็นมาอย่างไร ดังนั้นพวกเราที่เป็นศิษย์เจ้านิสิตน่าจะนำทำคำสอนหรือแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์แต่ละองค์เพื่อจะให้ลูกหลานศึกษาต่อไปภายภาคหน้านะจึงได้คิดทำแนวปฏิปทาคล้ายๆว่าพิพิธภัณฑ์ของครูบาอาจารย์หลายๆองค์ไว้ในจุดเดียวกันให้เพื่อลูกหลานได้ศึกษานะในหลักธรรมคำสอนของท่านนะถ้าเราไม่พูดขึ้นมาไม่ปรารภขึ้นมาไม่ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานได้เห็นมันก็คงน่าเสียดายเหมือนกันนะ จบสิ้นไปโดยเข้าเมฆเข้าหมอกไปเรื่อยจบไปเลย ถ้าเรานำมาเป็นแนวทางให้กับลูกหลานได้ศึกษาก็จะเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนต่อไปภายภาคหน้านะ
พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน พุทธสถานสำคัญแห่งหนึ่งของโลก ที่สร้างบนเนินเขาพื้นที่กว่า 90 ไร่ ใกล้เขตวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์และพระเจดีย์ตั้งตรงในแนวมุ่งไปสู่พระมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และพระธาตุพระอริยสงฆ์ไทย พิพิธภัณฑ์แห่งการตื่นรู้ ตามรอยชีวิตบุคคลผู้พ้นทุกข์ กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้รวบรวมไว้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ มาร่วมสร้างหนทางให้มนุษย์พ้นทุกข์กับพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน ที่จักสร้างเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปี 2569 นี้ ด้วยงบประมาณการก่อสร้างกว่า 400 ล้านบาท
ที่คณะทำงานได้ออกแบบพระมหาธาตุเจดีย์ของหลวงปู่มั่น และก็พระอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ก็เลยอยากที่จะออกแบบพระมหาธาตุเจดีย์นี้เป็นทรงกลม เพื่อที่ว่าจะได้ มองเห็นอยู่บนภูเขาได้สวยงามหมดทุกด้าน แล้วก็สอดคล้องกับงานที่จะมีการทำพิพิธภัณฑ์ใกล้ๆอยู่ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือในการออกแบบนั้นก็อยากที่จะให้มีลักษณะเฉพาะถิ่น โดยที่ว่าให้ยังมียอดที่เป็นยอดแบบ ตะวันออกเฉียงเหนือหรือทางอีสานนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการใหม่อีกด้านหนึ่งขึ้นมาด้วย ที่จะไม่เหมือนของเดิม
เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ก็เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระปฏิปทา พระธุดงค์กรรมฐาน แล้วก็ประวัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องขอบอกว่าในกระบวนการการออกแบบนะครับของพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นๆ พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยถูกออกแบบที่เนื้อหาและก็วิธีการชมของตัวจัดแสดงเป็นอันดับแรกนะครับผมฮะแล้วก็ค่อยคลี่คลายออกมาเป็นรูปทรงของตัวอาคารขนาดของห้องรูปทรงของอาคาร ตัวคอนเซปต์ในการออกแบบนี้เนี่ยได้ศึกษาความเป็นจริยวัตรของพระธุดงค์กรรมฐานแล้วนะครับนะเราค้นพบว่าตัวแทนนะครับหรือภาพจำของบุคคลทั่วไปนะก็คือกรดในความเป็นกรดนี้เนี่ยยังสื่อถึงความเป็นสมถะเราก็เลยทำการออกแบบให้รูปทรงดังกล่าวนี้เนี่ยสอดคล้องนะครับผมกันกับตัวเจดีย์ซึ่งเจดีย์ดังกล่าวนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับดุมนะครับของร่มหรือกรดที่ว่าเนี่ยนะครับผมฮะและตัวอาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นอาคารที่เป็นทรงโค้งนะครับตรงที่เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะไม่มีส่วนยื่นส่วนสูงของอาคารใดเลยนะครับนะที่จะสูงไปกว่าฐานของตัวเจดีย์พิพิธภัณฑ์นะครับ
โครงการนี้เนื่องจากว่ามันเป็นโครงการที่อยู่บนภูเขา มันต้องใช้ความรู้ของภูมิสถาปัตย์ในการวางพิพิธภัณฑ์และพระเจดีย์อยู่บนยอดเขาได้นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราได้มีการเข้ามาร่วม แล้วก็มีการปรับผังใหม่
เรายังคงซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าเราตั้งใจให้แกนกลางของการออกแบบอะค่ะ หันหน้าตรงไปยังพุทธคยา เพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านที่มากราบไหว้ที่เนี่ยค่ะ มีโอกาสกราบไหว้พระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ไปในคราเดียวกัน ก็เป็นความหมายที่เราซ่อนเอาไว้ในการทำวางผังครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่เข้ามาดำเนินการทำเนี่ยนะครับนะเราก็มาด้วยความศรัทธาเป็นเบื้องต้นนะครับมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยนะฮะก็ยิ่งเห็นความลึกซึ้งความจริงจังนะครับของครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ
เป็นงานที่ทางสถาบันและทีมงานนี้มีความภาคภูมิใจมากที่จะได้ทำงานให้เป็นที่สืบทอดเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทย อันนี้ก็นับว่าเป็นเอกลักษณ์อีกชิ้นหนึ่งของประเทศชาติด้วยนะคะ
ทุกคนมองไปยังที่เดียวกัน เป้าหมายไปสู่สิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้สถาปัตยกรรมที่เนี่ยค่ะแตกต่าง ไม่ได้มีการแยกกันชัดเจนว่าพระเจดีย์คือตรงไหน พิพิธภัณฑ์คือตรงไหน แลนด์สเคปคือตรงไหน แต่พวกเราทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของพุทธศาสนาค่ะ
หลวงพ่อพูดอยู่ประโยคนึงว่าเราต้องฝากฝีมือไว้กับแผ่นดินนะแล้วทำให้เราแบบ จริงๆเราแบบใจฟูนะครับเราก็รู้สึกว่า เราก็ควรจะทำอะไรที่ในหนึ่งในชีวิตของเราสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็อยาก ฝากอะไรไว้กับแผ่นดิน อันนั้นเนี่ยมันทำให้เราแบบมีความสุขมากๆเป็นความอิ่มเอมใจในการทำงานเรารู้สึกมีความสุขมากๆครับในการทำงานกัน
ที่พวกเรารวมพลังรวมสติรวมปัญญารวมหัวคิดและก็รวมทุนทรัพย์เพื่อจะสร้างขึ้นมา เราไม่ได้มุ่งหวังเพื่อลาภเพื่อยศเพื่อสรรเสริญ เราสร้างมาเพื่อเป็นแนวทางเพื่ออนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและก็นำมาประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างของพวกเราลูกหลานตรงของเราต่อไปในอนาคตเราจะฝากคุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินนะ